แนะนำรถ Eco Car ยอดนิยมกับเจ้า Suzuki Swift รถสวย ราคาถูกผ่อนถูกที่สำคัญนะครับ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลย สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ฟิลนำเสนอรถอีโคคาร์ราคาประหยัดถือได้ว่าเป็นกลุ่มรถอีโคคาร์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในท้องตลาดนะครับตอนเปิดตัวซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ รุ่นนี้กับเจ้า Suzuki Swift เนี่ยนะครับตอนที่เปิดตัวใหม่ๆโอ้โหนะครับต้องจองแบบหลายเดือนมากเลยนะครับกว่าจะได้รถนะครับ เมื่อตอนเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตอนเป็นรถใหม่ป้ายแดงราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณถ้าฟิวจำผิดต้องขออภัยนะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆ rate ประมาณนี้แหละนะครับผมต้อง ห้าแสน up อยู่แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับผมวันนี้นะครับผม เราจัดโปรโมชั่นนะครับจากปกตินะครับฟิวขายอยู่ที่ สองเก้าเก้า ก็คือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่วันนี้คุณผู้ชมครับ คุณต้องฟังดีๆนะฟิวจะมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้รับสิทธิพิเศษไปอีกเลยนะครับผม สี่หมื่น บาท นั่นก็คือราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องต่อฟิลอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ มีหลายคนบอกว่าเออโทรฟิลให้ราคาพิเศษแล้วมาต่ออีกฟิลแบบไม่มีอ่าเขาเรียกว่าสุดๆแล้วจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ถูกที่สุดแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคุณจะได้รถไปใช้ในราคาที่ถูกนะฮะแล้วก็น่าใช้นะครับสำหรับเจ้า Suzuki Swift วันนี้นะครับฟิลอยู่กับคันนี้แล้วนะครับผม Suzuki Swift เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสองห้า รุ่น จี แอล นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม มาดูภายนอกภายในนะครับคุณผู้ชมครับว่าคันนี้ยังคงน่าใช้ขนาดไหนกับราคา สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถือว่า save เงินในกระเป๋าได้เกือบ สองแสนแปดหมื่น เลยทีเดียวถ้าเทียบกับรถใหม่ป้ายแดงนะครับภายนอกของตัวรถคันนี้คุณผู้ชมครับ Suzuki Swift นะครับคันนี้นะครับฟิล ดูแลในเรื่องของด้านหน้านะครับผมเขาเรียกว่าเก็บพวกรอยสะเก็ดหินอะไรให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับน่าใช้แล้วก็สวยสำหรับคันนี้พวกตาไฟเนี่ยนะฮะใสกิ๊กเลยนะครับผมพวก กระจังหน้านะครับผมตัวนี้ก็บอกโอ้โหเงาวาววับเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะน่าใช้นะครับในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคนที่สนใจสำหรับคันนี้คุณผู้ชมครับรีบโทรหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยแล้วขึ้นเบอร์ตลอดนะครับตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วก็เด้งๆบ้างให้แบบสะดุดตาบ้างอะไรอย่างนี้โอเคมาเข้าเรื่องนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมนะฮะสามารถ add ไลน์มาได้เลย คันนี้รุ่น จี แอล คุณผู้ชมครับนะฮะถ้าเป็นมือหนึ่งก็มี ห้าแสน up อยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เหลือเพียงแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถือว่าประหยัดไปตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดไปครึ่งหนึ่งนะฮะ ด้านนอกของตัวรถสภาพสวยนะครับคุณผู้ชมครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับล้อแม็กนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะเป็นยาง หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ขอบ สิบหก นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะนะครับโฉมรูปลักษณ์ของเขาคุณผู้ชมสังเกตนะมันจะคล้ายๆกับเจ้ามินิมินิซึ่งจะไม่บอกว่าเป็นมินิคูเปอร์ <laughs> แต่หลายๆคนเอาไปแต่งสไตล์นั้นมันก็ดูน่ารักสำหรับคันนี้เหมาะกับใครสำหรับคันนี้เหมาะกับคุณพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าน้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยนะครับผมหรือว่าน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่อยากจะมีรถสักคันไว้ขับนะครับขับมอเตอร์ไซค์นี่เบื่อแล้วตากฝนก็เปียกพอแล้วนะครับร้อนก็ร้อนพอแล้วนะครับเอาเปลี่ยนเป็นว่ามาใช้รถ Eco Car ราคาประหยัดสำหรับคันนี้กับเจ้า Suzuki Swift นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสองห้า จี แอล นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ด้านในของตัวรถนะครับก็ถือว่านะครับผมก็ความกว้างของตัวรถก็ได้นะครับผมสำหรับคันนี้นะน็อตเดิมนะฮะน็อตเดิมนะครับไม่เคยขยับเลยสำหรับคันนี้นะครับผมสภาพยังสวยน่าใช้ที่สำคัญราคาถูกวันนี้ขอนำเสนอเขาเรียกว่า ไฮไลท์ของคันนี้มีอยู่สองอย่างหลักๆนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือสภาพที่สวยและข้อที่สองคือราคาที่ถูกทีนี้มาดูในส่วนของด้านในนะฮะด้านในห้องโดยสารเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคันนี้ Suzuki Swift เป็นในส่วนของเบาะผ้าสีดำนะครับมีลวดลายกราฟิกนิดหน่อยเบาๆให้ความสบายนุ่มนวลนะครับน่านั่งประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับผมตอบโจทย์ในเรื่องของแบบพ่อบ้านแม่บ้านอ่าขับไปใช้สอยจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้น่าใช้เลยนะครับเพราะอะไรเพราะราคามันถูกนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น กุญแจแบบรีโมทนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็มีปุ่ม Push Start เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับเอามาดูที่ภายในของตัวรถ สำหรับคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของคันนี้ก็จะมีคู่มืออ่าคู่มือประจำรถนะครับผมมีติดมาด้วยสำหรับเจ้าของเดิมยังคงอ่าเก็บไว้อยู่นะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับกุญแจอยู่ในรถมีปุ่ม push start ตรงนี้นะครับ engine start stop นะครับผมก็ start ได้เลยนะทีนี้มาดูในส่วนของเลขไมล์ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะครับ หนึ่งแสนสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง กิโลเมตร ถ้าเฉลี่ยแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ ถือว่าไม่ได้วิ่งเยอะอะไรสำหรับคันนี้นะครับ พวงมาลัยนะครับผมก็สภาพยังคงสวยงามผ่านการใช้งานมาน้อย แล้วก็ในส่วนของระบบความบันเทิงนะครับ มาพร้อมกับช่องใส่ ซี ดี นะครับผมวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะได้หมดเลยช่อง ยู เอส บี อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับนะนี่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อยากจะฟังคลื่นไหนเปิดได้ตามใจเลยนะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ เสียงดีมากนะฮะแล้วก็เปิดแอร์แอร์เย็นฉ่ำเลยสำหรับคันนี้นะครับ ราคาถูกนะฮะคุณผู้ชมครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับผมสำหรับคันนี้นะนะครับผมนี่คือภายในของตัวรถ ภายในเขายังคง น่าใช้ยังคงดูดีนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ค่อนข้างที่จะดูแลแล้วก็รักษาดีสำหรับคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดสองห้า ซี ซี นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง ซี ซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้าเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนั่นเอง ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องกันเลยสำหรับคันนี้นะ ตัวนี้มีแต่งมาด้วยนะครับผม ใส่คานไว้เฉยๆนะ แล้วก็พวกน็อต เดิมนะครับน็อตเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับก็ยังคงน่าใช้ราคาถูกนะฮะ ราคาถูกต้องเน้นว่าคันนี้ราคาถูกมาก ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะครับคุณผู้ชมครับ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ เดี๋ยวจะขอเนี่ยสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับผมให้น้องออยโฟกัสที่ตัวเครื่อง เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ บางคนบอกว่าทำไมฟิวไม่สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับผมเดี๋ยวนี้จะสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของห้องเครื่องนะคุณผู้ชมครับ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้นะครับฟิลบอกเลยว่าความคุ้มรอคุณอยู่ เพราะราคาถูกมาก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตรงนี้คือเกียร์ออโต้นะครับคุณผู้ชมครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกียร์ธรรมดาก็อยู่ไล่ๆกับฟิลเลย แต่วันนี้ฟิลขายถูกมากนะฮะให้ราคาพิเศษเลย สภาพสวยแล้วก็ราคาถูกสำหรับคันนี้นะครับผมนะน่าใช้รีบโทรมาหาผมกาฟิลมงคลคาร์เซ็นเตอร์ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ถ้าผ่อนค่างวดเกณฑ์ดอกเบี้ยปกติก็จะประมาณ สี่พัน นิดๆนะครับผมก็ถือว่าไม่สูงผ่อนสบายไม่เกิน ห้าพัน อยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ หรือใครจะเลือกรับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายฟิลรอ plan เป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้ให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับผมหรือว่าใครที่สนใจนี่แหละอยากจะเป็นเจ้าของคันนี้โทรเข้ามาฟิลจัดให้กับโปรโมชั่นเด็ดๆอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับสภาพสวยราคาถูกนะฮะกับ SUZUKI SWIFT นะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสองห้า จี แอล นะครับรุ่น จี แอล Gear Auto ปี สองพันสิบสาม นะคันนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาททำไมชอบย้ำราคาบ่อยๆ เพราะมันถูกครับคุณผู้ชมครับ มันต้องโดนใจแบบนี้ได้รถสีขาวสภาพสวย ถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยได้เป็นรถที่ยอดนิยมมาก แล้วก็กว่าจะจองได้คุณผู้ชมครับ โอ้โหหลายเดือนเลยทีเดียว แต่วันนี้นะครับยังคงน่าใช้อยู่ เอาไปแต่งให้เป็นลวดลายแบบว่าความน่ารักน่ารักคล้ายๆมินิก็ได้ แล้วแต่ ตามสไตล์ใครชอบนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยเบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้รีบโทรมานะครับ add ไลน์มาก็ได้ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ สอง เก้า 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 สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยคันนี้ใครโทรมาก่อน ได้สิทธิ์ก่อนอย่างแน่นอน เพราะว่ารถราคาถูกๆสภาพน่าใช้แบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ โทรมาคุยรายละเอียดเดี๋ยวฟิวส่งภาพให้ดูคำนวณค่างวดให้ดูนะครับ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับนะเรื่องวงเรื่องแวตอะไรอย่างเงี้ยคุยกันได้ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนวันนี้ฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้สำหรับวันนี้ฟิวขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ